วานไปกินไอติมบ้านเราไหมมีทั้งรสสตรอเฮ้ยกลิ่นอะไรอ่ะ
ฮะพูดอะไรนะกลิ่นอะไรหรอ ก็ไม่เห็นมีกลิ่นอะไรนี่
กลิ่นอะไรอ่ะกลิ่นเหมือนขี้เลยกลิ่นเหมือนขี้เลยกลิ่นเหมือนขี้เลย
เฮ้ยนก
อยากจะอ้วกกลิ่นจักรแล้เธอนี่
กินจักรแล้เธอเหม็นขนาดนี้เลยเหรอยี่วันจักรแล้เหม็นวันจักรแล้เหม็น
ก็ใช่ไง
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้าวไม่กินไอติมนั่นเหรอ
โอ้ยกูช่วงเนี้ยฉันเครียดมากเลยเธอ
เครียดอะไรอ่ะ
ฉันน่ะรู้สึกบางบาง
บาง ก็ไม่นะ แน่นอยู่
โอ้ยกูฉันไม่ได้หมายถึงตัว ฉันหมายถึงผมฉันนี่
อ้า โอ้ แสบทรวงจ้ายิ่งกว่าพระอาทิตย์
โอ้เธอก็อย่าเวอร์สิ ฉันยิ่งไม่มั่นใจอยู่ว่ะอุ๊ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ฉันไม่กลัวละ
ทำไม
เพราะว่าฉันสั่งตัวนี้มาเลยจ้า นี่ ยาปลูกผม
อุ้ยยาปลูกผมเหรอ
ใช่
งั้นก็ฉีดเลยละกัน
โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้กูกู
ฮะ
เนี่ยฉันสั่งมาเขาบอกว่าสรรพคุณมันอะแรงมากเลยนะ ฉีดปุ๊บแบบผมดกขึ้นปั๊บแบบหูเหมือนป่าดงดิบอะ
จริงเหรอ ใช่อุ้ยงั้นเอางี้เธอต้องทำฉีดหลังกินข้าวอาบน้ำ
ใช่เดี๋ยวฉันต้องไปเตรียมตัวก่อนเพราะฉันต้องแบบเตรียมตัวไม่ให้มันฉีดเกินไงผมออกมามันจะได้สวยๆ
โอเค โอเคงั้นฉันไปเตรียมอาหารแล้วกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปเตรียมตัวเอาวางไว้นี่ก่อนละกัน
พี่กุ๊กจะมีน้ำหอมให้เราฉีดตัวไหมเนี่ย น้ำหอมแน่เลยฉีดดีกว่า ฉีดเลยแล้วกัน แค่นี้เพื่อนก็จะไม่ล้อเราตัวเหม็นละไปดีกว่า เฮ้ยคันจังเลย เฮ้ย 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 ทำไมขนจักรแล้ยาวแบบนี้ เฮ้ยคงไม่มีใครเห็นหรอกมั้งกลับดีกว่า เฮ้ย วันเกาอะไรอ่ะยี่ขนจักรแล้โอ้โหโคตรยาวเลย เฮ้ยผู้ชาย
วันขนกระเละยาววันขนกระเละยาว
ทำไมต้องล้อเราด้วยผู้ชายบ้า สมน้ำหน้าพวกผู้ชาย นิสัยไม่ดี ต่อไปจะหายไหมเนี่ย
รีบกินข้าวดีกว่าอุ้ยน้ำร้อนเรียบร้อยอุ้ยรีบกินข้าววันนี้จะได้เข้านอนอย่างรวดเร็ว อุ้ยน้ำร้อนกำลังดีนี่ใส่เลยละกันนะโอ้อันดับแรกต้องใส่ซุปก่อน ชืบนี้ต้มจืดพี่ดีเนี่ยต้องเป็นต้มจืดที่มีผัก ใส่ลงไปเลย เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนใครร้องไห้เลยอะ เฮ้ย เฮ้ยนึกว่าผีเฮ้ยน้องวันเหรอมาร้องไห้อะไรตรงนี้เนี่ยไปดูดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะคะน้อง น้องเป็นอะไรอะคะ
หนูพูดไม่ออกอะพี่ดูเองละกัน
เฮ้ย อะไรอะนี่มันขนอะไรอะขนบนหรือขนล่างทำไมมันมาอยู่ตรงจักรแล เฮ้ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหุบลงก่อนค่ะขึ้นลุกขึ้นมาก่อนค่ะลุกขึ้นมาก่อนค่ะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่กุ๊กเห็นแล้วนะคะว่าข้างในมันเป็นอะไรอะแต่ว่าไอ เนี่ยขนมันมาจากไหนอะคะ
หนูฉีดน้ำหอมที่จักรแล้ค่ะขนมันก็เลยขึ้นแบบนี้ค่ะ
โอ้โห มีกลิ่นด้วยอะโอ้ยทำยังไงดีอะคือ
พี่ช่วยด้วยค่ะจะทำยังไง
จะทำยังไงหรอเดี๋ยวนะใช้หมอง นั่งสมาธิ โอ้โห ขนอะมันกำจัดง่ายๆค่ะแค่เราตัดเล็มหรือว่าโกน งั้นอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวพี่กุ๊กไปเอากรรไกรมาตัดขนเลยง่ายที่สุดไป นี่ โอ้โหเนี่ยเห็นไหม จักรแร้เนียนใส แต่ว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยต้องปรับปรุงนิดนึงนะคะหัดอาบน้ำบ่อยๆนะคะรู้ไหมคะเอาลงได้เลยค่ะ โอเคค่ะ นี่คือขนที่ได้จากจักรแร้น้องนะคะเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะเอาลงเลยเดี๋ยวพี่วัวไปส่งที่บ้านนะเดี๋ยวพี่วัวเอาของไปวางก่อนนะคะ แพตตี้ก็อยู่ไหนไม่รู้เนี่ยจะฝากต้มต่อเดี๋ยวก็มาแล้วมั้งอย่าวางนี่แล้วกัน ไปส่งน้องก่อน
โอ้ยร้อนโอ้ยายกูหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยต้มรอแล้วเหรอ แต่ยังไม่ได้ใส่หมูเลยนี่โอ้ยต้องใส่หมูลงไปด้วยนะ นี่หมูนี้ ใส่ลงไป นี่ แล้วก็ต้มรออีกแป๊บหนึ่ง โอ้ย โอ้ยไอ้กุ๊กกุ๊กเนี่ยทำไมเตรียมวัตถุดิบแค่นี้เองเนี่ย โอ้ย โอ้ยตาย โอ้ยเด็กกุ๊กกุ๊กถึงขั้นเตรียมสาหร่ายเส้นผมที่ดังที่สุดใน TikTok มาตอนนี้เลยเหรออุ้ยใหญ่นี่มันฉลาดมากเลยอะรู้ได้ยังไงว่าเนี่ยสรรพคุณเป็นยาวายุวัฒนะที่จะทำให้สวยเปล่งปลั่งย้อนวัยเหมือนเป็น10 ปีโอ้โห แต่กลิ่นมันแปลกๆหรือว่ามันเป็นกลิ่นอย่างเงี้ยแหละ กลิ่นอย่างเงี้ยใส่ลงไปเลยดีกว่า โอ้ยกลิ่นหอมหอมเอาล่ะทีเนี้ยก็เรื่องรสชาติแล้วแหละ นี่ ก็กลิ่นก็ใช้ได้แหละ เอาแล้วนะหนึ่งสอง อร่อยมาก
แพตตี้ แพตตี้ เธอทำอะไรอะแอบกินแล้วก็ไม่รอฉันเหรอ
กูฉันก็กินมาแค่นิดเดียวเอง
เธอไม่มีสิทธิ์
แต่กูก็แบบเธอเป็นเพื่อนที่แบบน่ารักมากเลยอ่ะฉันไม่คิดว่าเธอจะห่วงใยฉันขนาดนี้อ่ะ
อ๋อห่วงใยอะไรก็ฉันก็แค่เตรียมต้มจืดให้เธอไงทั้งผักทั้งหมูไม่ใช่เหรอ
No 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 มันไม่ใช่วัตถุดิบธรรมดาอย่างนั้นกุ๊ก สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าเธอรักฉันมากอ่ะก็คือนี่สาหร่ายเส้นผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพตตี้ สิ่งที่ฉันเตรียมเมื่อกี้มันไม่ใช่สาหร่ายเส้นผม มันเป็น สาหร่ายที่มันแบบเหมือนผมตรงนี้ เฮ้ยแพตตี้ มันไม่ใช่สาหร่ายเส้นผมแต่มันคือขนจักรแร้เด็ก
ขนจักรแร้เด็ก
แพตตี้กินขนจักรแร้เด็ก